ก็วิธีการเลือกเพลงของ bodyslam ก็คือเราจะมีไวท์บอร์ดอันหนึ่งนะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็จะเขียนชื่อเพลงของทุกอัลบั้มที่ผ่านมาทั้งหมดไว้ อัลบั้มหนึ่งมีกี่เพลงไหลออกมาเลยอัลบั้มสองมีกี่เพลงไหลออกมา
อ๋อกลางเลย กลางเลย
จนถึงอัลบั้มล่าสุดเนี่ย แล้วเราก็จะมาตัดออกก่อนว่าอันไหนเล่นไม่ได้
โอเค
อันนี้เรื่องจริง มันมีเรื่องลิขสิทธิ์ไง
อ่า
สรุปแล้วไอ้ที่ตัดออกก็ไม่ต้องตัดละ
โอ้ยิ่งมีเพลงเพิ่ม
จากตัดออกปั๊บก็เลยเป็นการติ๊กถูกว่าเพลงไหนที่น่าเล่นอัลบั้มแรกมีกี่เพลงก็ติ๊กติ๊กติ๊กอัลบั้มที่สองมีกี่เพลงก็ติ๊ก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 
เออ เออ ว่า
แล้วสุดท้ายลองเล่นแม่งทุกเพลงที่ติ๊กเลย แล้วดูซิว่าเพลงไหนที่เล่นแล้วมันไม่ feel คืออย่างนี้นะครับ แต่ละเพลงเนี่ยมันมีกาลเวลาของมัน
อืม
เราอยู่ในยุคนี้เราเล่นเพลงนี้แล้วเรารู้สึก feel
อืมอืมอืม
แต่พอเราไปอยู่อีกยุคหนึ่งเพลงเดิมเนี่ยเราเคยเล่นวันนั้น แต่พอกลับมาเล่นวันนี้เฮ้ยแม่งไม่ feel แล้วว่ะ มันมีอย่างนี้จริงๆครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
บางเพลงพอเล่นแล้วแบบมองหน้ากันรู้ทันทีไม่ได้ตัดออก บางเพลงเล่นแล้วรู้สึกช้าไปอ่ะก็เพิ่ม beat เพิ่ม tempo
อ่าเพิ่ม tempo หน่อย